ลัคนาราศีพฤษภเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะฮะ อยากอยู่เงียบๆคนเดียว มีโชคทางการเงิน ได้รับมรดกทำงานกับครอบครัวเงินเยอะ พูดแล้วรวย ผู้ชายให้โชคให้เงินนะจ๊ะ ลัคนาพฤษภมีผล เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ราศีพฤษภมีผล สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ตัวเองตกภพวินาศนะ เบื้องหลังนะ ระมัดระวังการตัดสินใจใดๆต้องรอบคอบนะ ช่วงนี้อยากอยู่เงียบๆคนเดียวไม่อยากทำอะไรนะฮะ มีโชคลาภทางการเงินนะ ได้มรดกนะ ผู้ใหญ่ให้เงินนะ ครอบครัวให้เงินนะฮะ ขายบ้านขายรถได้นะ มีการใช้จ่ายเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถนะจ๊ะ มีการซื้อของใหม่ๆเข้ามาก็ได้ พูดแล้วรวยนะ ผู้ชายให้เงินนะ ผู้ชายให้โชคนะจ๊ะ ไปทำบุญกับเพื่อนเนี่ยจะเสริมดวงนะจ๊ะ อยู่กับคู่ครองนะฮะ ก็มีเกณฑ์นะ เพราะว่าอังคารกับราหูครูท่านทักมักแย่งรักเสพสู่คู่ของเขา อังคารราหูก็ต้องระวังคนโสดระวังยุ่งกับคนที่มีเจ้าของแล้ว การงานดีเข้มแข็งโซเชียลออนไลน์งานกลางคืนดารานักร้องนักแสดงอินฟลูดีนะ การงานเข้มแข็งมีพลังมากๆนะฮะ มีโชคจากผู้ใหญ่ทางไกลนะฮะ ขอให้เฮงๆปังๆดังๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะมัว